เพศผู้เพศเมียต่อให้เราจะต้องแบบ จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเป็นผู้หญิงมันลำบากอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ของทุกอย่างบนโลกนี้ที่มีเพศผู้เพศเมียแล้วก็เราก็ดันเกิดมาเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตของเราตามปกติต่อให้เราจะต้องแบบ มีประจำเดือนหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เป็นธรรมชาติของเรา ที่เราได้ยินว่าแม่มีบุญคุณมากแม่คือโอเคเรารู้สึกตามแต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าความรักที่แม่มีให้เราเนี่ยมันมากมายขนาดไหนจนวันที่เรามีลูกเอง อันนี้จะแบบโหรู้ซึ้งถึงความรักแม่เลยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบ มันทุกอย่างอะ เกิดมาไม่เคยเป็นห่วงใครเท่านี้ไม่เคย รักใครเท่านี้จริงๆนะคะเขาไปโรงเรียนเขาจะ ทะเลาะกับเพื่อนไหมจะเจอคนแกล้งไหมเขาเข้าห้องน้ำยังไงเขาจะ คือคิดไปหมดอะค่ะ จริงๆ มันแทบจะทุกโมเมนต์เลยนะคือ เขาแบบ เป็นเด็กที่ เซนซิทีฟแล้วก็ ชอบแสดงความรักคือแบบ จะแบบมากอดมาหอมแบบ บอกรักเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นอะไรที่ เราภูมิใจที่เราได้มีเขา ตอนแรกเราอาจจะคิดว่าโอเคเราไม่ได้ท้องเขามาเองเราจะรักเขาเหมือนแม่ทั่วไปที่รักลูกไหมอะไรเงี้ย แต่มันคือที่สุด ที่สุดจริงๆแบบ ต่อให้เราไม่ได้ท้องเขาเอง แต่ว่าณวันที่เขาเกิดมาเราคือ เราได้มองเขาหลุดออกมาปุ๊บแล้วแบบเห็นตาเขามันแบบ เฮ้ยนี่คือลูกเราอะเราแบบไม่เคยคิดว่าเราจะมีลูกได้แล้วนะวันหนึ่งพอเรามีเขาอะมันแบบ มันคือทุกอย่างอะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะมีอารมณ์ดื้อบ้างเป็นเด็กที่แบบ เอาแต่ใจบ้างแต่ว่าเป็นเด็กที่แบบมีจิตใจดี ภูมิใจมากที่แบบลูกเราได้เป็นลียาค่ะ